เออ ทำไงดีล่ะเพื่อนรู้หมดแล้วว่าเราชอบพีช
เป็นไงชอบพีชเหรอเราอ่ะ
พูดอะไรนะ
แกชอบพีชไงล่ะ เฮ้ยไม่ต้องบอกหัวไม่พูดแล้ว
ไม่เป็นไร เราจะต้องลุยหน้าจีบพีชมาเป็นแฟนให้ได้เลยพีช พีชดอกไม้ที่พีชชอบอยู่นี่ไง
To the city street, we began to feel the fire. We rise like
เสี่ยหมี เสี่ยหมี
เฮ้ย
หมียืนก่อน
เฮ้ ย
ยืนเหม่ออะไรตรงนี้เนี่ยฝนมันก็ตกแล้วนะให้ไปเรียนเหรอเดี๋ยวเข้าเรียนสายเหอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออดิรีบไปเร็ว เร็วเร็ว
หน้าที่สามสิบเปิดเข้าไปไม่ใช่ครูบอกว่าหน้าสามสิบ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยดังมาก
แล้วเปิดเข้าไปอ่าดูเขาบอกว่ายังไงแล้วให้ทำตาอย่างนั้น
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะออสการ์
ครูน่าจะเข้าสอนแล้วอ่ะเดี๋ยวครูด่าสนั่นห้องเลย
ครูบอกว่าหน้าสามสิบตรงนี้อ่านทำความเข้าใจกับตรงนี้ให้ดีๆ
อุ้ยเสียงครูจริงด้วยอะ ถ้าด่าหนักขนาดนี้เราไม่เรียนแล้วนะพอดีก่อนอย่าบอกคุณครูนะโอเคไหม
เอ้า โอเคโอเค
เฮ้ย
เอาไงดีออสการ์
ต้องเรียนดิว่าพวกเราคนดี
จริงเหรอเดี๋ยวฉันคิดว่า ฉันไม่เอาอะฉันไม่เข้าดีกว่า
รถไปไหนหมี ถ้าฉันโดนด่าแกก็ต้องโดนด่าด้วย
โอ้ย
ไปเข้าห้อง
เนี่ยบอกกี่ครั้งแล้วว่ามาส่งก่อนหลังเลิกเรียนก็ยังไม่เอามาส่งบอกกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ เข้าใจไหมที่ครูพูดอ่ะแทนที่จะได้เรียนบทความต่อไปก็ไม่ได้เรียนต้องมาทบทวนอีกฮะบอกแล้วไม่รู้จักจำแล้วเนี่ยหายไปไหนกันหมดทำไมเหลือกันแค่นี้ปกติเยอะกว่านี้นี่อ่ะมาบทความต่อไป นั่นไงมาแล้ว
โดนแน่พวกนี้
ยืนอยู่ทำไมล่ะ
ครับครู
ครับ
เร็วๆ
ของครู
แล้วทำไมเธอถึงมาช้าฮะ
ว่า พ่อผมอยู่โรงพยาบาลครับครู
ฮะพ่อเราอยู่โรงพยาบาลเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยเสี่ยหมีจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ เออแล้วพ่อเป็นอะไรอ่ะ
คือว่าพ่อผมเป็น หมอครับ
อุ้ยอะไรวะอย่าล้อเล่นครูเดี๋ยวครูด่าหรอก
ล้อเล่นครูเหรอ กล้ามาล้อเล่นกับครูเหรอเจอดีแน่ มาโอเคได้เวลาเรียนกันแล้วนะทุกคน จากบทความที่แล้วคุณครูให้สรุปใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ถ้าสรุปแล้วออกมาให้คุณครูฟัง ทีเจ เริ่มอ่านเลยค่ะพร้อมๆกัน
เฮ้ย
หมดคาบซะแล้วยังไม่ได้สอนเลย บอกฉันค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูไปพวกเราเร็ว
ไปเลยไป
โอ๊ยอะไรเนี่ยมาบอกฉันให้เสร็จเลยยังไม่ทันได้พูดจบเลยเนี่ยโอ๊ยตายเด็กพวกนี้เนี่ยโอ๊ยฉันละเหนื่อยจริงๆสอนก็ไม่ได้สอนเวลาก็หมดแล้ว
เฮ้ยทุกคนไปเร็ว
เร็วเร็ว โอ๊ย เฮ้ยพีท พีทให้เราช่วยไหม มาเดี๋ยวเราช่วย
ขอบคุณนะ
จีบกันเสร็จยัง
อืมจะกินข้าวไหมเร็วๆกินกินกิน เฮ้ยอิ่มโคตรเลย เฮ้ย กี่โมงน่ะเวลาเรียนแล้วนี่เฮ้ย ฮะได้เวลาเรียนอีกแล้วเหรอเนี่ยโธ่ของใครวะเนี่ย
ก็ของครูวาสนาคนเดิมไงล่ะเร็วเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวแกดุอีกไม่ชอบแกเลยพวกเราเร็วเดี๋ยวสาย
อุ้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
เร็ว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 
อ่าโอเค เข้ามากันแล้วนะ
ใช่ครับมาครบแล้วใช่ไหม เอาเสี่ยหมีหมีดีเจเร็ว
เฮ้ย โอ้แป๊บนึง
อ่ะมาวันนี้นะคุณครูจะสอนเรื่องคำประพันธ์นะคะนักเรียน อ๋อเดี๋ยวนึงนะครูขอรับสายแป๊บนึงลูก สวัสดีค่ะผอ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ โอเคเลยค่ะ ค่ะท่านผอค่ะได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะเดี๋ยวจัดการให้เลยค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียน เผลอกันไม่ได้เลยนะอ่ะ วันนี้ ครูต้องไปประชุมงั้นไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคุณครูมีประชุมด่วน
ไม่เป็นไรเลยครับครูเพราะว่าการประชุมของครูเนี่ยมันสำคัญกว่าการสอนเด็กๆอีกใช่ไหม นั่นแหละเดี๋ยวครูก็ไปประชุมก่อนนะครับเพราะครูเนี่ยเป็นแม่พิมพ์คือเป็นคนที่แบบสำคัญที่สุดในโรงเรียนรองมาจากผออีกใช่ไหมใช่ไหมใช่เดี๋ยวครูไปประชุมนะครับขอให้ครูราบรื่นได้ดีนะครับเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับทางนี้เดี๋ยวผมจัดการเองดูแลเองได้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
งั้นครูไปก่อนนะ
สวัสดีครับครู
โอเค
ติ๊กตอกจ้ะแม่
มาแล้วจ้า
อุ้ยหมดเวลาแล้วทุกคนกลับบ้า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 นจ้ะแม่ไปแล้วจ้า เอาบัว บัว
อะไร
แกไม่ได้มาโรงเรียนไม่ใช่เหรอแถมยังใส่ชุดนักเรียนอีก
อืมน่าเลย
ใช่
ทำไมอ่ะบัวทำไมแกไม่ไปโรงเรียน
ก็คุณครูเขาโหดมากเลยอ่ะแล้วเราก็เดินไปสายด้วยเราก็เลยไม่เรียนดีกว่า
โหบัวที่หลังอย่าทำแบบนี้นะ
อืม
รู้ไหมว่าโดดเรียนอ่ะมันไม่ดี พ่อแม่อุตส่าห์ฝากฝังให้เราไปเรียนแต่ว่ามาเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้มันไม่ได้ไงบัว
ถึงจะไปสายอ่ะก็เข้าไปเถอะครูไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เหมือนเราอะแล้วก็เข้าไปสายครูด่านิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
เออก็ได้ก็ได้
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
ทุกคนนี่มันก็จะมืดแล้วอ่ะเราขอกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือต่ออ่ะ
โอเคแกกลับดีๆนะ
วิชาอังกฤษยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ย
การบ้านเยอะเหรอ
แน่นอนนั่นแหละบัวไม่มาเองเห็นไหมงั้นฉันกลับก่อนนะ
ไปแล้วเหรอ
อย่าโดดเรียนนะพรุ่งนี้อ่ะ
เออแน่นอน
เดี๋ยวจะจับตาดูเลย
โอ้ย
บ๊ายบายแก
เออ เราเป็นกขอคอหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะบัวเราไม่ได้เป็นอะไรกับเสี่ยหมีซะหน่อย
พีทพรุ่งนี้ไปกินข้าวกับเราไหม
ไม่เอา
อ้าว นกเหรอ โอ้ไม่เป็นไรนะ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
เฮ้ย ช่วยเราหน่อยไม่ได้เหรอ
ช่วยอะไรถ้าผู้หญิงไม่ชอบก็ต้องทำใจได้ใช่ไหมเธออะรวยจะตายเลือกใครก็ได้
ถ้าเราให้เงินล่ะเธอจะช่วยเราได้ไหม
ช่วย โอ้ย ไม่พอหรอกการเปลี่ยนใจให้ผู้หญิงมาชอบเธอ โอ้ อยากแต่งงานด้วยไหมถ้าแต่งงานค่าสินสอดก็ต้องแบบเดี๋ยวแม่ซื้อให้ อยากปรึกษาปัญหาชีวิตด้วยไหมแบบปัญหาครอบครัว
โอ้ไปทั้งปึกเลย
โอ้โห ได้ งั้นเดี๋ยวเราช่วยเธอเอง มานี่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 พีทไปเลย
โอ้ย อะไรเนี่ย
เปิดประตูเอาของเราเลยปะ ได้ไหม
อ่า ก็ได้ก็ได้
เร็ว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  ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
พี่บัวให้มาเอาอะไรไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่าจะมาเอาอะไร เฮ้ย ไฟดับ เฮ้ย
พีทเป็นแฟนกับเรานะ
ผีหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ากลัวเราเฉยเลย